ขึ้นเนินด้วยนะครับ
ครับขึ้นเนิน
ครับ ขณะนี้เราได้ขึ้นเนินแล้วนะครับ สักครู่นี้ต้องขออภัยนะครับ พอดีมีสายเข้ามาตัด iPhone เรานะครับ ก็ขณะนี้เกียร์หนึ่งถึงเกียร์หกสัมภาษณ์เจ้าของหน่อยนะครับ
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งไม่ต้อง
ขึ้นโดยไม่ไม่ในห้านะไม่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 ได้เหยียบคันเร่งเลยนะครับ
ครับ ครับ
ครับให้เห็นว่านี่คือความสุดยอดของ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี เจ็ด นะครับ ใน <coughs> ในการที่ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า แรงบิดในรอบต่ำนั้นดีอย่างมหาศาลนะครับ ไม่มีอาการสะดุดไม่มีการอะไรนะเขาเรียกว่า
ใช่ครับ กระตุก
กระเด้าเลยใช่ไหมรถรถเกิดอาการกระเด้านะครับ
ครับ
หรือการการหัวสั่นหัวคลอนนะครับ
ครับ
นะเอาเลยครับไปต่อเลยครับเกียร์ห้าไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับ เราเล่นกันตลอดเส้นทางนะครับ ล็อกเกียร์ไว้เลยนะครับขับแบบเกียร์ออโต้เลยนะครับ ว่าสามารถที่จะทำได้หรือไม่นะครับ เป็นไงส่งขึ้นได้เลยใช่ไหมครับ ไม่มีไม่ต้อง change เกียร์ก็ส่งขึ้นได้เลยนะครับ
เออครับ
ยากไหมครับ
ไม่ยากครับ
อ่า เจ้าของเป็นคนพูดเองนะครับ ว่าไม่ยากนะครับ
บางทีไม่มีเวลาขับนี่คนอื่นจะไม่กล้าขับคันนี้เพราะขับไม่เป็น คือมันกระตุกครับแต่นี่น่าจะมีคนอยากขับแล้วเนี่ย
อ๋อ อันอันนี้อันนี้นิ่มขึ้นเลยอันนี้ตอนนี้นิ่มกว่าเดิมเยอะเพราะ
ครับนิ่มกว่าเดิมครับ
เพราะ ทีแรกเฮียเขาถามผมบอกว่า ว่าโอ้โหอันเดิมก็ไม่ได้ผมบอกเฮ้ยมันไม่ใช่พัฒนาในเรื่องของของของวิ่งได้เยอะขึ้น
ครับ
มันทุกอย่างมันดีขึ้นหมด
ครับ
นะครับ เป็นไงนิ่มกว่าเดิมไหม
นี่ครับ
นิ่มไหม
ครับ
อ่านั่นแหละครับก็คือ ที่มาของเทคโนโลยีใหม่นะครับถ้าไม่มีอะไรเหนือ
นอกนอกขึ้นไวมากเลย
ครับถ้ามันไม่มีอะไรเหนือกว่าเดิมนะครับ คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ เอ็น จี วี Development จะเดินต่อได้นะครับ เพราะว่า จากที่ลูกค้า จากห้าเปลี่ยนเป็นหก หกเปลี่ยนเป็นเจ็ดนะครับ ถ้าไม่ดีจริงนั่นหมายความว่า ลูกค้าเหล่านั้นนะครับเขาใช้ ที เอฟ ซี หก มาหนึ่งปีนะครับ เขาก็ต้องคุ้นกับระบบเดิมแล้วถูกต้องไหมครับ และก็ วันที่เขามาเปลี่ยน ที เอฟ ซี เจ็ด ถ้าไม่เหนือกว่านั่นหมายความว่าเราลองให้ฟรีนะครับเราไม่ได้คิดตังค์นะครับ ในทุกๆรายเราก็จะทำการในลักษณะนี้เช่นเดียวกันทั้งสิ้นนะครับ และก็ วันนี้เรากับลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะไปคุยกับท่านนะครับว่าหลังจากอัพจากห้าเป็นเจ็ด มีความรู้สึกว่าอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างเพราะว่าท่านได้คุ้นกับระบบ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี ห้า มามากกว่า มากกว่าสองปีนะครับ เป็นยังไงครับเฮียมี
ครับ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ
ก็เปลี่ยนแปลงเยอะครับวิ่งมัน
ก็เอา
มันสั่งได้กว่าเดิมครับปกติมันก็สั่งได้อยู่แล้วแต่นี่ความเร็วมันสั่งได้เลยครับเกียร์ห้านี่ไม่ต้อง
สั่งได้ก็ ครับ ครับ
ไม่ต้อง turn แล้วครับตอนนี้
ไม่ต้องเชนเกียร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ปกติปกติสมมุติว่าเราขึ้นเขาเนี่ยนะ
ขึ้นเขา
อันนี้ถามเป็นประสบการณ์เพราะว่า เอ่อเฮียอยู่จังหวัดน่านเนี่ย
ครับ
มันน่าจะเขาเยอะ
เยอะมากครับใช่เพราะลูกค้าจะขึ้นเที่ยวแต่บนดอยครับ
ไปไหนก็เขาเยอะ ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมอยากจะรู้ว่า ปกติแล้วถ้าเราใช้น้ำมันเกียร์สามเนี่ย ถ้าเป็นระบบแก๊สในเกียร์ห้าขึ้นได้ไหม
ผมว่าน่าจะได้นะครับได้ได้ผมว่าได้เพราะว่าขึ้นบางที
อ่า
ปกติขึ้นเขาเนี่ยถ้า
เอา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 เป็นว่าเอาเอาเป็นว่าเอาตัวเก่านะเป็นห้าแต่หกไอ้หกเนี่ยมันต้องมันก็โคตรได้อะเพราะว่ามันดีกว่ากันเยอะนะครับ
ตัวเก่าเป็น ครับ ครับ
นะ
คือปกติถ้าเขาลูกที่ผมขึ้นปกติอ่ะบางทีเกียร์ห้าบางทีไม่ต้องเชิญเกียร์สี่ก็ยังได้เลยแต่พอดีวิ่งน้ำมันอ่ะแล้ว
ครับ เอ่อ
น้ำมันอ่ะวิ่งน้ำมันเนี่ยบางทีต้องลงสองหนึ่งด้วยครับ
อ๋อลงสองหนึ่งแต่ถ้านี่เป็นเกียร์
ครับ
เรียกว่าข้ามไปสองเกียร์ได้เลยว่าง่ายๆ
ครับข้ามไปได้เลยครับ
อ่าข้ามไปสองเกียร์ได้ทุกทุกสภาพเขาว่าง่ายๆนะครับ
ครับ ครับใช่ครับ
อ่า ก็ เอ่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สิ่งที่ท่านได้กังวลนะครับว่าติดไปแล้วจะแรงหรือไม่แรงนะครับ ก็หายห่วงได้เลยนะครับ
ครับรับรองแรงกว่าเดิมเนี่ยครับ
อ่าฮะ แรงกว่าเดิมแน่ๆนี่เป็น
ครับ
คำยืนยันนะครับจากลูกค้าอันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะครับลูกค้าท่านนี้อยู่จังหวัดน่านนะครับเอ๊ะถ้าเกิดพี่น้องชาวน่าน เออเฮ้ยกูไม่เชื่อ โกหกอย่างนู้นอย่างนี้
ลองมาขับได้เลยครับคันนี้
โทรหาท่านได้ใช่ไหมครับโอ้โห
ได้ครับโทรมาได้เลยครับอยากจะลองขับได้เลยครับ
เป็นน้ำเป็นน้ำใจไมตรีมากเลยนะครับสำหรับแฟนแฟนคลับของ เอ็น จี วี Development นะครับท่านก็จะเอื้ออาทรกันอย่างนี้แหละครับ เราถึงรักกันนะครับ เอ่อจะจะติดต่อท่านได้ยังไงล่ะครับ
เรื่องการประหยัดก็ อ่าศูนย์แปดหนึ่งครับ
อ่าศูนย์แปดหนึ่งนะครับ
ครับสามแปดหกครับ
สามแปดหก
สี่หกสี่ห้าครับ
สี่หกสี่ห้า
ครับ
โอ้โหก็ต้องขอบพระคุณท่านอย่างมากเลยนะครับนี่คือ
ครับ
เอ่อพี่น้องชาวไทยเราด้วยกันนะครับเพื่อนร่วมชาติเรานะครับ
แล้วก็รถตู้รถตู้
ฮะ ครับ
ภาคเหนือนี่จะมีคันนี้คันเดียวนะครับที่ติด
อ๋อครับครับ
ทุกคันจะมาถามกันหมดครับ
ครับ ครับนี่ก็คือการตอบตอบสนองวาระแห่งชาติโดยที่ เอ่อไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐอันใดเลยนะครับเพราะว่า เอ่อ ต้องเรียกว่าเราทำกันด้วยใจใช่ไหมครับ
ครับ
ทำให้สังคมของ ของคนที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับว่าเราเราใช้กันมาสองปีแล้วนะครับในทุกๆสภาพจราจรนะครับ
ครับ รถตู้ที่กรุงเทพที่เขาเป็นเบนซินเบนซินแล้วติด เอ็น จี วี เขายังสอบถามเลยว่าติดได้ยังไงรถตู้
ครับ อ่า
เขาว่าเปลี่ยนเครื่องหรือเปล่าผมบอกไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องครับใช่ครับ
ทั้งทั้ง ทั้งทั้งที่เป็นคนกรุงเทพเนี่ยนะ โอ้โหตายละ
เพราะว่าติดที่ไหน
ทันสมัยสู้คนจังหวัดน่านไม่ได้ <laughs> ครับ
ผมบอกคลองสามครับเขาบอก ครับ เขาเขาว่าโอ้ลุงงี้ผมไม่เปลี่ยนเครื่องดีกว่าเพราะปกติมันต้องลงเครื่องเจแล้วติดเอ็น
ฮะฮะ
จี วี ใช่ไหมครับมันถึงจะนี่ได้ถ้าเครื่องเดิมนี่มันบอกเขาบอกว่าแก้ปัญหาไม่จบ
ฮะ ฮะ อ๋อ
คือเครื่องนี้มันจะรวนตลอด
ใช่
ครับแต่ดีเซลนี่ไม่เคยยังไม่เห็นเครื่องรวนเลยครับวันนี้
การวางเครื่อง เบนซินติดเบนซินติดก๊าซนะครับที่เราดัดแปลงมานะครับก็เป็นที่
ครับ
เข้าใจนะครับว่าบางทีก็เช้าโก้เย็นแก้นะครับบางทีก็เช้าโก้บ่ายแก้นะครับบางทีก็เช้าโก้เที่ยงแก้นะครับบางทีเช้ายังไม่ทันเที่ยงเลยก็แก้กันแล้วนะครับ
ครับ
ฉะนั้นแล้ว ผมเชื่อว่าคนที่เคยมีประสบการณ์ตรงนี้ก็จะเข้าใจนะครับว่าการวางเครื่องข้ามพันนั้นปัญหาตามมามากมายเหลือเกินนะครับเรียกได้ว่าถ้าจังหวัดน่านจะขับรถเข้ากรุงเทพเนี่ย ถ้าถ้าคนที่ไม่เคยคุ้นนะผมว่าเกือบจะต้องบนเลยนะ
ครับ
ขอให้ไปถึงกรุงเทพเถอะ
ครับ
นะครับนั่นคือการดัดแปลงรถนะครับ ในระบบ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี นั้นนะครับจะไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามุ่งเน้นในเรื่องราวของการพัฒนาระบบโดยที่อยู่ในสภาพเดิมนะครับน้ำก๊าซหมดเมื่อใดนะครับเราจะกลับไปกับน้ำกลับไปขับน้ำมันได้เหมือนเดิมทุกประการนะครับ และก็สิ่งที่เราได้คุยเบื้องต้นกับท่านเจ้าของรถท่านนี้นะครับก็คือว่า เอ๊ะทำไมเราขับแก๊สอยู่ดีๆแล้วเราสลับไปเป็นน้ำมัน เครื่องยนต์มันจึงอืดถูกไหมครับ
ครับ